ว้าว สวยจังเลย ไอศครีมออกมาน่ากินสุดๆ โอ้ฉันคิดว่ามีคนมากดกิ่งนะ ฉันจะไปเปิดแล้ว ว้าว ฉันก็อยากกินไอศครีมเหมือนกัน และฉันด้วย อ๋อ ฉันคนแรกนะ ไม่ ฉันคนแรก เอามานะ เอ้ย ใครอนุญาตให้พวกเธอมากินไอศครีมของฉันเนี่ย จะสอนมารยาทบางอย่างให้พวกเธอเดี๋ยวนี้เลย ถึงเวลา challenge แล้ว ที่ HAHANOM และส่วนผสมหลักสำหรับไอศครีมก้อนแรก ฉันใช้ไอศครีมบาสกินโรบินที่ฉันชอบ สกู๊ปเดียวก็พอแล้วล่ะ และเพื่อสอนบทเรียนให้สาวๆฉันเพิ่มปลากระป๋องเข้าไปด้วย มันเหม็นมากเลย เห็นแล้วฉันจะอ้วกแน่ดูสิสาวๆจะรับมือยังไงนะ แล้วก็ใส่หัวหอมลงไปด้วย เธอชอบมันไหม ฉันนี่ขนลุกเลยล่ะ เหลือแค่เทส่วนผสมลงไปในเครื่องทำไอศครีม แล้วเราจะได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งเลย อะไรประมาณนี้ล่ะ แล้วก็ถ้าใส่สาหร่ายด้วยล่ะ ฮ่าฮ่าฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นหน้าสาวๆเลย ฉันนึกออกว่าเขาต้องอึ้งขนาดไหน เอาล่ะ ส่วนอันที่สองฉันจะใจดี และทำไอศครีมโคนแสนอร่อยด้วยผลไม้ คนชอบแอปเปิลใช่ไหม แล้วก็กล้วยด้วย อืมกลิ่นมันหอมมากเลยล่ะ สาวๆทุกคนต้องชอบแน่นอน แล้วก็โรยไอศครีมด้วยช็อกโกแลตชิพด้วยนะ มันจะทำให้เธอมีความสุขแน่ พร้อมแล้วล่ะ เร็วเข้าสาวๆกินเลย ฉันขอเป็นคนแรกได้ไหมแน่นอนจัดการเลย โอ้ว้าว ไอศครีมดูน่าอร่อยจัง ฉันโชคดีสินะ เป็นไงบ้าง เธอชอบไหม ใช่เลย ฉันมีความสุขมาก มันเจ๋งจัง โอ้ อร่อยแบบสิบเต็มสิบเลย อร่อยมาก ฉันเห็นแล้ว งั้นก็หมดแล้วล่ะ ขอบใจนะโซซี่ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วเคท ในที่สุด ฉันหวังว่าฉันจะโชคดีเหมือนกันนะ โอ้ไอศครีมนี้ดูไม่เหมือนของเธอเลยอะโอ้ยน่าขยะแขยง โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว ไม่ว่าเธอจะทำอะไรเธอต้องกินนะ จ้า ฉันรีบจัดการเลยเดี๋ยวนี้ อืม แต่แท้ตอนนี้ก็เหลือแค่ต้องเคี้ยวมัน โอ้แม่จ๋า ฉันเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีเลย โอ้ยฉันทำได้แล้ว แต่ว่าฉันรู้สึกหนาว ตอนนี้เธอแข็งเหมือนน้ำแข็งเลย จริงด้วย ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ฉันมีผ้าพันคออุ่นๆด้วยนะ มันช่วยทำให้เธออุ่นขึ้นได้นะ โอ้ยขอบคุณมากนะ ฉันอุ่นขึ้นเยอะเลย ใช่ มันช่วยได้เยอะเลยจริงๆ ในรอบที่สอง สาวๆจะไม่แข็งเป็นน้ำแข็งอีกแน่ ถึงแม้ว่าถ้าพวกเขาอยากจะเป็นก็ตาม นั่นก็เพราะว่าจะใส่พริกสุดร้อนและก็เผ็ดด้วยลงไปกับซาลามี่ มาทำไอศครีมกันเลย มันจะเป็นระเบิดเพลิงแน่นอน เดี๋ยวฉันจะลองเช็คดูสักหน่อย เอาล่ะ ลองดู โอ้ใช่ ฉันพูดถูกด้วย มันเจ๋งกว่าที่ฉันคิดซะอีกนะเนี่ย เอาล่ะ พวกเธอพร้อมหรือยัง สาวๆ เทแล้วนะ และมันดูน่ารักมากถ้าเธอไม่รู้ว่ามันคืออะไรข้างใน แล้วก็โรยไอศครีมด้วยถั่วด้วย จะได้ไม่มีใครสงสัยล่ะ อันแรก ตอนนี้ฉันเอาไอศครีมช็อกโกแลตออกมา แล้วก็เพิ่มโดนัทหวานๆ และก็น้ำเชื่อมช็อกโกแลตด้วยนะ อืม มันจะออกมาอร่อยแน่นอน นี่มันคนละเรื่องกันเลย มาดูกันดีกว่าว่าใครจะโชคดี แล้วก็มะพร้าวแห้งจะช่วยให้อร่อยยิ่งขึ้น ฉันอยากกินเองด้วยซ้ำเนี่ย พร้อมแล้วล่ะ ว้าว ดูสิ ดูเหมือนว่าจะเป็นของอร่อยนะ แต่ฉันยังกังวลอยู่เลย ทำไมเธอไม่เริ่มล่ะ ได้เลย ฉันหวังฉันจะโชคดีนะ ขอให้โชคดี ว้าว มันดูไม่ธรรมดาเลย ดูเหมือนมันจะอร่อย เยี่ยม โอ้ไม่ เดี๋ยวก่อน ปากของฉันกำลังลุกเป็นไฟเผ็ดสุดๆเลย ไฟ ช่วยด้วย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว เธอกำลังเผาทุกอย่างเลยที่นี่ พระเจ้า ฉันจะมีชีวิตอยู่ใช่ไหมอะหนูจะมีดูหน้าฉันสิเธอทำอะไรลงไปอะโอ้ยเกือบไปแล้ว ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เธอตั้งใจ แต่เธอจะได้ไอศครีมแสนอร่อยนะ กินสิ โอเค หายโกรธก็ได้ ขอบใจนะ ฉันรู้แล้วว่าต้องเป็นของอร่อยแน่นอน เออเออเกิดอะไรขึ้นกับไอติมของฉันเนี่ย มันละลายหมดเลยอะเออ ให้ตาย โทษทีนะ จริงๆ เอาละได้เวลาลงมือกันแล้ว ครั้งนี้ฉันทำไอศครีมสุดเจ๋งด้วยเบอร์เกอร์ และก็มันฝรั่งทอด เป็นไงล่ะ แต่ว่าฉันจะเพิ่มมะกอกลงไปด้วยนะ โทษทีนะสาวๆแต่ฉันอดที่จะทำอะไรตลกตลกไม่ได้นะ และมันจะทำให้ทุกคนทึ่งแน่นอน จากนั้นฉันจะตกแต่งด้วยเม็ดกาแฟ อร่อยไหมไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกัน แต่ฉันคิดว่าไม่หรอก จริงๆนะ ฉันควรเพิ่มใส่อะไรในไอศครีมอันที่สองดีนะ อืม มาดูกัน อืม ฉันคิดว่ากระบองเพชรเป็นไง ใช่แล้วความคิดที่ไม่เลว ฉันจะทำมันแล้วก็โยนผักใบเขียวลงไปด้วย แล้วก็ไข่ดิบด้วยล่ะโอ้เป็นส่วนผสมที่แปลกมาก อดทนนะสาวๆ เพราะว่ามันยังไม่หมดเท่านี้ล่ะ ยังไม่มีใครลองส่วนผสมแบบนี้มาก่อนแน่นอนโดยเฉพาะกับไส้เดือนนะ ฮ่าฮ่านั่นก็สิ่งที่ฉันคิดขึ้นมาเองเลยนะ สยองสุดๆเลย เอ้ย น่าอยากขยงจริงๆด้วย งั้นเรามารับกันไหมหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก และเธอเป็นคนเล่าได้เลย โอ้ยแม่จ๋า นี่มันไส้เดือนงั้นเหรอ ฝันร้ายชัดๆเลย ฉันจะกินมันได้ยังไงเนี่ย เธออยากกินไหมอ่ะเธอล้อเล่นยังไง เอามันออกไปไกลๆเลยนะ อย่ามาเจ้าเล่ห์โอ้โอเค ฉันต้องกินสินะ เออน่าขยะแขยงอะพวกมันกำลังคลานเข้ามาในปากของฉันแล้ว ลองเคี้ยวดูสิอาจจะช่วยได้นะ ทำได้ดีมากเลยเก่งมาก ฮ่าฮ่าเธอหัวเราะอะไรล่ะนั่นถึงตาเธอแล้ว โอเคอย่าว่ากันนะไม่มีไส้เดือนดูเหมือนว่าคนของฉันจะปกตินะจะลองดู เม็ดกาแฟงั้นเหรอน่าสนใจก็ไม่แย่นะ ฉันรู้สึกได้ถึงช็อกโกแลตล่ะ อะไรฉันก็อยากกินเหมือนกันนะงั้นก็เอาสิ ฮะฉันไม่แบ่งหรอกนี่มัน challenge นะ ฉันมีความคิดสุดเจ๋งในรอบนี้สาวๆต้องตกใจแน่นอน คอยดูนะ ไอศครีมหนึ่งลูกบวกกับเจลลี่สีฟ้าและหอยนางรมด้วย คอยดูนะเธอชอบมันไหมฉันคิดว่ามันเจ๋งมากเลยอดใจเราไม่ไหวแล้วมาดูกันว่าสาวๆจะกินมันยังไง ฉันเองยังไม่อยากกินเลยล่ะคนแบบนี้น่ะ แต่ว่าฉันนึกหน้าพวกเขาออกเลยว่าจะเป็นยังไง และถ้าโรยด้วยดินด้วยล่ะ ฮะดูสิดีนะที่ฉันไม่ต้องกินเอง แต่สาวๆต้องกินเองละ และก็ยังไม่หมดนะไอศครีมต่อไปยิ่งเข้มข้นมากขึ้น ไอศครีมหนึ่งลูกแล้วก็ เพิ่มอะไรสักอย่างดีนะอ๋ออะไรอยู่ในถังขยะของฉันนะ เมื่อวานนี้ฉันกินกล้วยไว้แต่ว่ายังเหลือเปลือกอยู่นะ ไอเดียเจ๋งมากเลยแล้วก็แกนแอปเปิลอีกอันด้วย จะใส่นมลงไปเพื่อไม่ให้มันเหม็น แม้ว่ามันน่าจะไม่ช่วยเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันยังเหม็นอยู่ดีอะ ตอนนี้ไอติมก็พร้อมแล้วล่ะแล้วก็ใส่ถั่วลงไปด้วยจะเป็นยังไงนะฉันคิดว่าน่าเสียเอียนแน่นอน เอ้ยเอาออกไปไกลๆเลยมันดูไม่น่ากินเท่าไหร่เลยฉันหายใจไม่ออก ใครจะโชคดีนะ เคทถ้าทำไม่ว่าอะไรฉันขอเริ่มนะไม่ถึงตาฉันแล้วฉันชอบไอศครีม แต่ไม่ใช่กับดินนะ ฮ่าฮ่าเธอขอเองนะงั้นก็กินเลยโอ้อะไรกัน โอ้ให้ตายนี่มันน่าขยะแขยงมากเลย อย่าทำแบบนี้อีกนะ ตอนนี้ฉันกินแล้วทำเหมือนว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น ฮะขี้แพ้ อย่ามาหัวเราะนะกินได้แล้วแล้วเข้า งั้นถ้าเธอโชคร้ายของฉันก็อร่อยสินะ อร่อยงั้นเหรอเป็นไงล่ะ โอ้มันห่วยมากเลยไม่เหมือนที่คุยกันนี่แต่ฉันต้องกิน โอ้ยมันเหม็นชะมัดเลยอะซูซี่เธอใส่อะไรลงไปเนี่ย ฮะเธอเล่นพอหรือยังกินให้อร่อยนะ ดูสิพวกเธอเห็นนี่มะ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ช่องของเราเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากสาวๆของเรานะเราชอบเรื่องตลกและการทดลองเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าบ๊ายบาย